ฟาบิโอ ดิเจนันโตนิโอชี้ เราเสี่ยงเดิมพันและมันก็ได้ผล อเล็ก มาร์เกซย้ำความสำเร็จของเกรซินี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ยืนยันอย่างเป็นทางการ อเล็ก มาร์เกซได้สิทธิ์ใช้ GP26 กับทีมเกรซินี่ฤดูกาล 2026 กลับมาพบเจอกันเป็นประจำครับผมกับการรายงานข่าวสารในวงการ MotoGP ที่ผมจะนำมาฝากเพื่อนๆพี่กันอย่างเป็นประจำ ก่อนไปรับชมครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม94 Gaming กันด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผม สวัสดีครับ อยู่กับผม 94 Gaming หากใครกำลังเบื่อปัญหาโฆษณากวนใจ เราขอแนะนำ ยูทูบพรีเมี่ยมกับโปรสุดพิเศษ ราคาเริ่มต้นแบบเบาๆแค่หลักสิบเท่านั้น แถมยังต่ออายุเมลเดิมได้ รับประกันตลอดการใช้งาน และก็มีแอดมินบริการตลอด สนใจสอบถามเพิ่มเติม ติดต่อไปได้เลยครับที่ @doggypm แล้วอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง 94 Gaming ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้รับบริการแบบสุดพิเศษกันเลยทีเดียว ซื้อเหอะ ซื้อได้แล้ว ซื้อกันเยอะๆครับเขาจะได้จ้างผมต่อมาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกครับผม ฟาบิโอ ดิเจนันโตนิโอครับ ชี้เราเสี่ยงเดิมพันและมันก็ได้ผล ฟาบิโอ ดิเจนันโตนิโอครับผมนักบิดทีม VR46 ออกมากล่าวด้วยความมั่นใจครับ หลังการทดสอบ MotoGP ครั้งสุดท้ายของฤดูกาล 2025 ที่มิซาโน เมื่อการเสี่ยงเดิมพันของเขาครับผมในการปรับ setup ได้ผลเกินคาดโดยนักบิดหมายเลข 49 รายนี้ครับผมเลือกที่จะโฟกัสไปที่การปรับ setup ของ GP25 ครับมากกว่าการลองชิ้นส่วนใหม่ในวันจันทร์ที่ผ่านมา ซึ่งเป้าหมายก็คือการเพิ่มความมั่นใจในด้านหน้าของตัวรถ โดยดิจานันโตนิโอครับผมกล่าวว่า เราแทบไม่มีชิ้นส่วนใหม่ให้ลองเลยล่ะครับผมมีเพียงชิ้นเล็กๆก็เท่านั้น สิ่งสำคัญก็คือการหา feeling ด้านหน้าครับซึ่งเราก็สามารถทำได้ดีขึ้นจริงๆครับแต่ก็จริงอยู่ครับว่าสภาพสนามวันนี้มันมี grip สูงครับ ทุกอย่างเลยดูทำงานได้ดี แต่เราก็ได้ลองปรับ setup ในอีกทิศทางหนึ่งครับ ซึ่งถ้ามันได้ผลในสนามที่ grip สูง มันก็มีโอกาสใช้ได้ผลในทุกสภาพสนาม ดังนั้นครับผมเราจึงถือว่าเป็นการเดิมพันเล็กๆในเรื่องของการ setup ครับ และมันก็ได้ผลจริงๆ ผมชอบมันมากครับ จนตัดสินใจใช้ตลอดทั้งวัน เราพยายามพัฒนามันขึ้นเรื่อยๆ และก็เจอบางอย่างที่ดีขึ้นมาจริงๆครับแต่ผมก็ยังไม่กล้าบอกนะครับผมว่ามันจะดีกว่าเดิม 100% ไหม แต่แน่นอนครับว่าที่โมเตกิครับ ผมจะนำเอาการปรับ setup นี้กลับมาลองใช้ดู และก็พยายามส่งลงไปในการแข่งขันจริงๆ สำหรับผลงานในการทดสอบครับผมดีจานันโตนิโอครับทำเวลาต่อรอบเร็วที่สุดเป็นอันดับที่ 7 ของวันครับ ช้ากว่าผู้นำอย่างเปโดรคอสตาอยู่ 0.548 วินาที หลังจากที่เจ้าตัวเพิ่งคว้าอันดับที่ 3 ใน sprint race แล้วก็อันดับที่ 5 ใน race หลักของศึกซานมาริโนที่ผ่านมา การได้มีเวลาทดสอบครั้งนี้ครับผมถือว่าสำคัญอย่างมากครับ เนื่องจากเจ้าตัวครับผมพลาดการทดสอบ pre-season ที่เซปังไป เพราะว่าอาการบาดเจ็บที่ไหล่ครับ นี่จึงเป็นการทดสอบหลัง race แบบเต็มวันครั้งแรก นับตั้งแต่สนามอารากอนในเดือนมิถุนายน โดยฟาบิโอ ดิจานโตนิโอครับผมพูดถึงเรื่องนี้ครับว่า ผมแทบไม่มีโอกาสได้ทำงานกับทีมแบบเต็มวันเลยล่ะครับผม ปกติมันยุ่งตลอดครับ ต้องลองชิ้นส่วนนู่นนี่นั่นทำให้ไม่มีเวลาในการคิดและก็วิเคราะห์อย่างจริงจังครับ แต่วันนี้เราทำงานกันได้ดีมากครับ ผมมีความสุขมากกับผลลัพธ์ที่ออกมา สำหรับอันดับคะแนนสะสมปัจจุบันครับผมฟาบิโอ ดิจานโตนิโอครับกำลังอยู่ในศึกแย่งชิงอันดับที่ 5 ของตารางแชมเปี้ยนชิพร่วมกับเพื่อนร่วมทีมอย่างฟรังโก โมเบเดลี่และก็เปโดร คอสตาครับโดยเปโดร คอสตาครับผมมีคะแนนนำหน้าโมเบเดลี่อยู่ 8 คะแนน ขณะที่ฟาบิโอ ดิจานโตนิโอครับผมตามหลังเพื่อนร่วมทีมเพียงแค่ 1 คะแนนเท่านั้นสำหรับศึก MotoGP ครับผมจะเหลือการแข่งขันอีก 6 สนามก่อนจบฤดูกาลขณะที่การทดสอบครั้งต่อไปครับจะจัดขึ้นหลัง race สุดท้ายที่บาเลนเซียกลางเดือนพฤศจิกายนนี้ ข่าวต่อมาครับอเล็ก มาเกซย้ำความสำเร็จของเกรซินี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอเล็ก มาเกซกับผมนักบิดจากทีม BK8 เกรซินี่ Racing ครับออกมาเปิดใจครับว่าความสำเร็จที่ทีมเกรซินี่ ducati สร้างขึ้นในศึก MotoGP ตลอดหลายปีที่ผ่านมามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับแต่เกิดจาก passion และบรรยากาศการทำงานที่ทีมสร้างขึ้นในกรอบของทีมอเล็ก มาเกซครับผมเพิ่งกลายเป็นนักบิดล่าสุดที่พาเกรซินี่คว้าชัยชนะใน MotoGP จาก sprint กลางปีเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาก่อนจะตอกย้ำผลงานอีกครั้งหนึ่งครับผมด้วยการซิวชัยในคาตาลันกลางปีสนามที่ 15 ของฤดูกาล 2025 ก่อนหน้านี้ครับผมก็มีนักบิดหลายรายครับที่สร้างชื่อให้กับทีมนี้ไม่ว่าจะเป็นพี่ชายของเขาอย่างมาร์ค มาร์เกซครับที่คว้าแชมป์3 race ในปี 2024 ฟาบิโอ ดิจานันโตนิโอที่ซิวชัยในกาตาร์กลางปีเมื่อปี 2023 หรือแม้แต่อีเนียบาสเตนินีครับที่เคยคว้า 4 ชัยชนะในปี 2022 ซึ่งเป็นปีแรกที่เกรซินี่กลับมาเป็นทีมรองของ ducati หลังจากแยกทางกับอาพิเลีย โดยอเล็ก มาเกซครับผมให้สัมภาษณ์ก่อน race ที่มิซาโน่ครับว่ามันยากมากครับที่จะบอกว่าแตกต่างตรงไหนแต่ผมคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับที่นักบิดทุกคนที่เคยอยู่กับเกรซินี่ต่างคว้าชัยชนะได้อย่างน้อยหนึ่งครั้งใน MotoGP ซึ่งอเล็ก มาเกซกับผมยังพูดเสริมอีกครับว่าเฟอร์มิน อัลดิแกครับดาวรุ่งที่เพิ่งเข้าทีมก็กำลังจะคว้าชัยในไม่ช้านี้โดยอเล็ก มาเกซกับผมพูดว่านี่คือสิ่งที่มาจากการทำงานในกรอบของทีมครับพวกเขามี passion ที่แรงกล้าบรรยากาศภายในทีมยอดเยี่ยมมากและพวกเขาก็ไม่กดดันนักบิดแต่กลับเติมความมั่นใจให้คุณออกไปคว้าชัยชนะด้วยซ้ำส่วนทางด้านของอีเนียบาสเตนี่ครับผมที่เคยโลดเล่นกับเกรซินี่ครับทั้งในรุ่นโมโตทรีแล้วก็กลับมาในโมโตจีพีปี 2022 เห็นด้วยกับสิ่งที่อเล็ก มาเกซกล่าวครับโดยบาสเตนี่ครับผมบอกว่า ผมรู้จักทีมนี้ดีครับผม เพราะเคยอยู่ตั้งแต่ปี 2014 สมัยยังเป็น rookie ก่อนจะกลับมาที่นี่อีกครั้งใน MotoGP ซึ่งมันพิเศษมากสำหรับผมครับ ทุกคนในทีมนี้ต่างมี passion ต่อมอเตอร์สปอร์ต และคุณก็สามารถสัมผัสมันได้จริงๆ ก็เป็นอีกหนึ่งทีมครับผมที่บรรยากาศการทำงานภายในทีมมาเรียกว่าแบบอยู่กันแบบครอบครัวจริงๆครับสำหรับทีมนี้ โดยเฉพาะช่วงปีที่ผ่านมานี่แหละครับผมที่มี2พี่น้องมาเกสเข้ามาอยู่ใน pit ทำให้ผมรู้สึกครับว่าการทำงานภายในทีมเป็นเหมือนกิจการในครอบครัวจริงๆครับ เพื่อนๆล่ะครับผมคิดว่ามีทีมไหนอีกไหมครับผมที่มีบรรยากาศคล้ายๆกับทีมเกรซินี่คอมเมนต์มาคุยกันครับ ข่าวต่อมาครับผมยืนยันอย่างเป็นทางการอเล็กมาเกซได้สิทธิ์ใช้ Ducati Factory กับทีมเกรซินี่ฤดูกาล 2026 ต้องถือว่าเป็นการตอบแทนผลงานสุดยิ่งใหญ่ในปีนี้อย่างแท้จริงครับ เมื่ออเล็กมาเกซและก็ทีม BK8 g r a s i n i Racing ที่ได้รับการอัปเกรดให้ใช้รถ ducati สเปคโรงงานอย่างเป็นทางการในฤดูกาล MotoGP 2026 ครับ แม้มาร์ค มาร์เกซพี่ชายของเขาครับผมกำลังอยู่บนเส้นทางลุ้นแชมป์โลกครับ แต่ผลงานของอเล็กมาร์เกซในปีนี้ ถือว่ายอดเยี่ยมไม่แพ้กัน หลังจากคว้าชัยชนะกลางปีครั้งแรกในรุ่น premier class ที่เคเรส ต่อด้วยชัยชนะอีกครั้งที่คาตาลุญญาบวกกับชัยชนะใน sprint race รวมแล้วทำได้ 21 โพเดียมจาก 32 race โดยปัจจุบันครับผมอเล็กมาเกซครับยังคงรั้งอันดับที่ 2 ของตาราง ด้วยแต้มเหนือฟรานเชสโกบัญญายานักบิดทีมโรงงานอยู่ถึง 93 คะแนน ซึ่งอเล็กมาเกซกับผมกล่าวอย่างภาคภูมิใจครับว่า มันเป็นเกียรติมากครับผมที่ได้ขี่รถสเปคโรงงานร่วมกับทีมเกรซินี่ทีมทำงานกันอย่างยอดเยี่ยมมาหลายฤดูกาลและผมก็คิดว่านี่คือรางวัลของทุกคนในทีมครับไม่ใช่แค่ผมคนเดียว ส่วนทางด้านของจีจี้ดาเลนยาครับผมผู้จัดการทั่วไปของ Ducati คลอเซ่ครับยกย่องผลงานของอเล็กมาเกซครับว่า ฤดูกาลนี้ของอเล็กมาเกซครับผมมันน่าประทับใจมากๆครับหลังจากการประเมินอย่างรอบคอบครับ ducati ตัดสินใจเพิ่มการสนับสนุนเพื่อให้เขาและทีมงานสามารถพัฒนาต่อไปได้เต็มศักยภาพเราเชื่อว่าการอัปเดตใหม่ๆในปีหน้าครับผมจะยิ่งก้าวไปข้างหน้าร่วมกันและนี่ก็คือคุณค่าที่เพิ่มขึ้นให้กับครอบครัว ducati ทั้งหมด ส่วนทางด้านของเจนาเดียครับผมเจ้าของทีม Gresini Racing ครับก็ได้กล่าวถึงเรื่องนี้ครับว่า นี่คือข่าวสำคัญอย่างยิ่งสำหรับทีมของเราต้องขอขอบคุณ ducati และวิศวกรอย่างจีจี้ดาเลนยาด้วยสำหรับความเชื่อมั่นที่มอบให้กับอเล็กมาเกซและก็ทีมของเรา ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวดีครับผมสำหรับอเล็กมาเกซสำหรับผมนะครับผมคิดว่าเขาสมควรได้มาจริงๆแหละครับสำหรับรถสเปคโรงงานคราวนี้แหละครับผมในปีหน้า ducati จะมีรถสเปคโรงงานวิ่งเฉิดฉายบนสนามถึง 4 คันเลยทีเดียว ก็จบลงไปแล้วครับผมสำหรับการรายงานข่าวสารในวงการ MotoGP ที่ผมจะนำมาฝากเพื่อนๆพี่ๆกันอย่างเป็นประจำ สุดท้ายนี้ครับผมก็ขอฝากเพื่อนๆพี่ๆครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม 94Gamingz กันด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ